ตอนที่เจ็ด กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เสนอรายการ สาระน่ารู้ทางการเกษตร ท่านผู้ฟังครับ สาระความรู้ทางการเกษตรวันนี้ ขอเสนอเรื่อง วิธีผลิตผักปลอดจากสารพิษ ตามระบบเกษตรดีที่เหมาะสม วิธีผลิตผักปลอดสารพิษ ตามระบบเกษตรดีที่เหมาะสม ขั้นตอนแรกคือ การคัดเลือกพื้นที่ในการปลูก ควรเลือกพื้นที่ที่มีความเหมาะสม มีค่าความเป็นกรดเป็นด่าง ประมาณ หกถึงหกจุดห้า มีการระบายน้ำและถ่ายเทอากาศได้ดี พันธุ์ผักต้องมีคุณภาพดี ตรงตามความต้องการของตลาด เหมาะสมกับฤดูกาล ควรแช่เมล็ดในน้ำอุ่นเพื่อกระตุ้นการออก และควรคลุกเมล็ดด้วยสารเคมีเพื่อป้องกันเชื้อราก่อนปลูก เพิ่มปริมาณปุ๋ยในดิน โดยการใส่ปุ๋ยอินทรีย์ หรือการใส่ปูนขาวเพื่อปรับปรุงดิน การเตรียมแปลงปลูก ให้ปรับระดับดินให้ราบเรียบ ไม่เป็นแอ่งน้ำขัง ทำลายแหล่งอาศัยศัตรูพืช และกำจัดวัชพืชให้หมด ไถดินและย่อยดินเพื่อการระบายน้ำที่ดี ยกแปลงปลูก คลุมดินด้วยฟางข้าวหรือพลาสติกสีเทาเงิน เพื่อควบคุมการเจริญเติบโตของวัชพืชครับ การปลูกและการดูแลรักษา หลังจากปลูกพืชควรรดน้ำตามทันที และการให้น้ำครั้งต่อไปควรสังเกตจากดิน โดยการนำดินมาบีบและปล่อยมือ ถ้าดินในมือแตกไม่จับกันเป็นก้อนก็ให้น้ำแก่พืชได้ ก่อนการใส่ปุ๋ยควรกำจัดวัชพืชที่ขึ้นรอบๆแปลงปลูกให้หมดนะครับ การป้องกันกำจัดแมลงศัตรูพืช ควรเลือกใช้ให้เหมาะสมกับชนิดของศัตรูพืชที่เราต้องกำจัด เพราะแต่ละวิธีมีทั้งผลดีและผลเสียที่แตกต่างกัน การป้องกันกำจัดศัตรูพืชแบบวิธีผสมผสาน จะเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุด และมีประสิทธิภาพมากที่สุดครับ พบกับรายการสาระน่ารู้ทางการเกษตรได้ในครั้งต่อไป สนใจสาระทางการเกษตร ขอมาได้ที่ฝ่ายวิทยุการเกษตร สำนักพัฒนาการถ่ายทอดเทคโนโลยี กรมส่งเสริมการเกษตร เขตจตุจักร กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ โทรศัพท์ ศูนย์ สองห้าเจ็ดเก้า สามเก้าสองเจ็ด ศูนย์ สองห้าหกสอง ศูนย์หนึ่งหกห้า